สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับพี่น้อง คลิปนี้ นะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยสำหรับปี 2556 นะครับคลิปแรกของปีใหม่นะครับผม ก่อนหน้านี้ก็ ที่เห็นก็จะเป็นคลิปของปี 55 นะครับไหนๆก็ปีใหม่แล้วนะฮะอันดับแรกเลยก่อนจะคุยเรื่องการตกปลากัน นะฮะ ก็ สวัสดีปีใหม่กันก่อนนะครับ อวยพรเลยแล้วกัน นะขอให้ พี่น้องนาๆนะครับทุกท่าน พบผ่านแต่ความสุขนะครับผมปีใหม่ปีนี้นะฮะตลอดปีและตลอดไป คิดหวังสิ่งใดนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนานะฮะโอเค สาธุกันก่อนนะ <laughs> จะได้สมพร พอคุยเรื่องปีใหม่เสร็จแล้วก็นะฮะมาคุยเรื่องเหยื่อ พอดี วันนี้นะครับเมื่อปีใหม่นี่แหละ ผมก็ได้รับ ของขวัญปีใหม่มาชิ้นหนึ่งนะครับของค่ายโดพินนะฮะโดยนรินทร์นะครับได้ส่งเหยื่อมาให้ เป็น นี่ครับ เปิดทางไหนเอ่ยทางนี้ กบกอลลั่ม ครับสวยๆเลยนะฮะ กบกอลลั่มนะครับมาแบบแออัดยัดเยียดมาเลย เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าของขวัญปีใหม่ หน้าตามันเป็นเช่นไรเอ่ยนะครับ อึ๊บโอ้เยอะแยะนะฮะ มีหลายแบบหลายสไตล์เลยทีนี้มาให้ดูกันนิดหน่อย ครับ อันนี้เป็นของขวัญปีใหม่ที่นรินทร์ส่งมาให้นะครับกราบขอบพระคุณนรินทร์มากๆนะครับผมสำหรับของขวัญปีใหม่ถูกใจมากมายเลย นะฮะเป็นกบกอลลั่มนะฮะ กบชุดนี้นะครับ มีอยู่2แบบนะฮะมีทั้งแบบ จมน้ำแล้วก็ลอยน้ำ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบจมน้ำนะครับตีแล้วจมแบบลักษณะว่า เท็กซัสได้อะไรเงี้ยนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นผิวน้ำนะฮะเป็นตัวลอยน้ำ action นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมสุดยอดมากเพราะว่าผมเคยเห็นในคลิปมาแล้วนะที่พวกนรินทร์เขาทางทีมงานโดพินเขาถ่ายทำเอาไว้ก็ action สวยมาก กบมีขนาด 4.5 เซนนะครับ หัวถึงท้ายนะฮะ 4.5 เซนน้ำหนักก็3 กรัมครับกำลังสวย นะฮะไซส์ปลาช่อน นะครับผม มาก็ โดยลักษณะก็น่าจะประกอบกับเบ็ดเดี่ยวนะครับนะ เหยื่อมาน่าจะประกอบกับเบ็ดเดี่ยวเพราะเท่าที่ผมทราบมาก็จะประกอบกับเบ็ดเดี่ยวนะฮะเบอร์ 3O นะครับเบอร์ 3O 2O 3O นี่เกี่ยวได้สบายๆเลยตัวนี้นะฮะ ส่งกันยันคอเลยทีเดียว เหยื่อสวยครับเหยื่อสวยมากนะฮะ ขอบพระคุณมากๆเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันว่า เจ้ากบกอลลั่มเนี่ย จะสร้างผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับ จริงๆแล้ว ไอตัวผมเองเนี่ยเหยื่อตัวนี้ที่เห็นนะฮะก็เวลาเขาตีเนี่ยเขาจะดู action กันในน้ำโล่ง บอกกันตรงๆว่าหมายบ้านผมเนี่ยน้ำโล่งมันมีน้อยมากนะครับมันมีน้อยมากเพราะว่า โซนหมายโดยส่วนใหญ่ของผมมันจะเป็นแหน่ซะมากนะครับผมเป็นแหน่ซะเยอะ นะที่คาดหวังว่าจะได้เห็นการ ถีบน้ำนะฮะ action สวยๆของเหยื่อเนี่ย การตีขานะครับก็ค่อนข้างจะต้อง ขออภัยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับบ้านผมมันเป็นแหน่ก็ เคยเห็นเหยื่อพวกนี้นะครับในน้ำโล่งกันมาแล้ววันนี้มาดูผลงาน แบบแหน่ๆกันบ้างนะครับตามร่องสวนแถวปักใต้ครับผม เอาไว้เดี๋ยวจะเอาผลงานกบกอลลั่มมาฝากกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่ามันเป็นยังไงนะฮะเวลาตีป่าแหน แต่ผมว่าต้องเยี่ยมแน่ๆ ขอบคุณนรินทร์อีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับโอเคครับเมื่อกี้ก็ได้ทำความรู้จักกับ เจ้ากอลลั่มไปแล้วนะครับผมทีนี้ก็เนี่ยครับผมมาประกอบกับเป็นเดียวนะฮะเบอร์2 โอ เดี๋ยวผมจะมาลองตี หาผลงาน โหเป็นที่น่าเสียดายนะครับ เมื่อกี้ตั้งกล้องไม่ทันนะฮะทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก ผมตีไปไม้แรกนะครับแล้ว ไม่นึกว่าปลามันจะกัดตั้งแต่ไม้แรกแรกเลย กอลลัมครับกอลลัม นะครับ อ้วนครับตัวนี้ ดูกบนะฮะสภาพกบ ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะสภาพครบ32นะครับ เก็บมาใช้ได้เหมือนเดิม ดูรอยบาดแผลนะครับการทะลุทะลวงของเบ็ดนะฮะตัวนี้ผมใช้เบ็ดเดี่ยวนะครับผมขนาด 2O นะครับ ไปไซส์สวย เนี่ยครับผลงานของเจ้ากอลลัมนะครับเหยื่อของค่ายโดพินลัวนะครับผมผลงานยอดเยี่ยมมากอันนี้เป็นผลงานของ ป่าแหนนะฮะป่าแหน ตีแบบลุงแหนนะครับวันนี้โอเคครับเดี๋ยวมารอดูตัวต่อไปครับผมครับเยี่ยมครับเมื่อกี้เกิดฉุกละหุกนะครับ ไม้แรกโดนเลยตั้งตัวไม่ทันตั้งกล้องไม่ทันเดี๋ยวเอาใหม่ฮะ หมายมันรกนะครับบ้านผม ระมัดระวังนิดนึงเข้าหมายลักษณะนี้ ไม่ใหญ่ครับ อะไรครับได้แต้มครับ ครับกอลลัมครับ เมื่อกี้ตอนตัวใหญ่กัดเนี่ย มันตั้งกล้องไม่ทันนะครับฉุกละหุกมากนี่เขาเบาเลยนะฮะครับผมผลงานกอลลัมครับ มาที่นี่ไซส์ไม่ใหญ่แต่ว่าอ้วนนะฮะ อาการน่าจะไม่สาหัสเท่าไหร่ครับเฉียดลูกตาไปนิดเดียวนะครับไม่ถึงกับทำให้ตาบอดนะฮะสภาพยังโอเคนะครับสภาพโอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยเขากลับไปก่อนนะครับ วันหนึ่งเขาโตมาก็ เราจะได้มาตกต่อนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม ผลงานกบกอลลัมของค่ายโดพินลัวนะครับโดยนรินทร์ครับกับขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมกันขอบคุณครับผม เยี่ยมครับสวัสดีครับ